มาที่เรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะพร้อมกับผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เดินทางไปตรวจโรงพยาบาลสนามชั่วคราวที่บางเขนนะคะพร้อมกับยืนยันว่าเป็นสถานที่ซึ่งเหมาะสมแล้วก็ขอให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในการควบคุมเชื้อค่ะ เรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามชั่วคราวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะหลังจากที่มีการย้ายผู้ต้องกักจากสถานที่กักตัวด่านตม.บางเขนและตม.สวนพลูมาดูอาการ นายอนุทินบอกว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ไม่ใช่คนสัญชาติไทยนะคะส่วนมากเป็นคนวัยทำงานที่ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายแล้วก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการแล้วก็ได้มีการคัดแยกจากสถานกักตัวของตม.โดยได้เคลื่อนย้ายออกมาตามขั้นตอนซึ่งหากพบว่าเริ่มแสดงอาการป่วยก็คงจะส่งตัวเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลของรัฐซึ่งก็มีหลายแห่งและเมื่อกักตัวครบ 14 วันเนี่ยก็จะส่งกลับสถานที่กักตัวของตม.เพื่อเตรียมผลักดันออกนอกประเทศตามขั้นตอนของกฎหมายและหลักมนุษยธรรมซึ่งจะต้องพูดคุยกับประเทศต้นทางที่เขาหลบหนีออกมาด้วย
นายอนุทินยืนยันว่าชาวบ้านรอบบริเวณไม่มีทางติดเชื้อแน่นอนค่ะ ซึ่งก่อนจะตั้งโรงพยาบาลสนามก็ได้มีการสำรวจแล้ว พบว่าห่างไกลชุมชน ซึ่งมีชุมชนที่ใกล้สุดก็ มากกว่า 100 เมตรนะคะ สถานที่ก็มีการถ่ายเทของอากาศเป็นอย่างดีและมีความปลอดภัย ซึ่งผู้ป่วยจะถูกควบคุมอยู่แต่ภายใน มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลา หากไม่ได้เข้ามาคลุกคลีกับผู้ป่วยเป็นชั่วโมงก็ยากที่จะติดเชื้อทั้งนี้เนี่ยนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงสิ้นปีนี้ คาดว่าจะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้ประชาชนได้แทบครบทุกคนค่ะ ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทสมพงษ์นะคะ ก็บอกว่าสำหรับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เนี่ยสามารถรองรับผู้ป่วยได้ 200-300 คน เบื้องต้นคัดเข้ามาก่อนแล้วเนี่ย100 คนนะคะ ตามหลักปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ตอนนี้มียอดของผู้ต้องกักทั้งสิ้น 1,615 รายแบ่งเป็นที่ด่านตม.บางเขน 490 ราย ตม.สวนพลู 1,125 ราย มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดเนี่ย 393 ราย ยืนยันว่ามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเข้มข้นรัดกุมนะคะ มีทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจคอยดูแล 24 ชั่วโมง ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก็จะต้องสวมชุด PPE ทั้งยังต้องมีระบบตรวจสอบคัดกรอง มีการวางลวดหนามป้องกันคนเข้าออก ซึ่งตำรวจที่ทำงานที่นี่ถือว่าเสียสละ เพราะว่าต้องทำงานที่นี่ 15 วัน เมื่อเสร็จภารกิจก็ต้องกักตัวอีก 14 วันจึงจะกลับไปหาครอบครัวได้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะโรงพยาบาลตำรวจได้มีการฉีดวัคซีนให้เจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยง 400 คนแล้วก็จะมีการสนับสนุนเพิ่มเติมและสำหรับอาการติดเชื้อของเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจค้นสิ่งของผู้ป่วยตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีอาการปลอดภัยไม่เกิน1สัปดาห์นะคะคาดว่าจะส่งกลับ ไปกักตัวที่บ้านได้ค่ะดังนั้นจึงมีการฝากประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ว่าไม่ได้ตั้งอยู่ในสโมสรตำรวจแต่ว่ามาใช้อาคารโรงยิมกองสวัสดิการตำรวจที่อยู่ด้านหลังนะคะโดยยังคงสามารถใช้ในส่วนของสโมสรได้ตามปกติค่ะ